สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักเกษตรทุกๆท่านค่ะ พบกับยายลานอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องยายลานเกษตรยุคใหม่สำหรับวันนี้ยายลานก็จะพาเพื่อนๆชาวเกษตรของเรา มาดูวิธีการให้น้ำให้ปุ๋ย แล้วก็ให้สารอาหารทางสายน้ำหยดค่ะ จะมีขั้นตอนยังไงมาดูกันเลยค่ะ ส่วนขั้นตอนแรกเราก็ควรเตรียมอุปกรณ์ก่อนค่ะ ก็จะมีถังประมาณ ยี่สิบ ลิตร หนึ่งถัง แล้วก็สายยางเล็กหนึ่งเส้น เพื่อจะส่งปุ๋ยของเราลงไปยังสายดูดของเครื่องสูบน้ำเล็ก ส่งไปยังแป๊บน้ำลงไปสู่สายน้ำหยดของสวนเกษตรของเราค่ะ ค่ะส่วนน้ำปุ๋ยเราก็ควรแช่ไว้ให้ตกตะกอนก่อน เอาเฉพาะน้ำที่ใสๆเทลงในถัง ส่งไปยังไอสายน้ำหยดของเราค่ะ เพราะว่า จะทำให้ สายน้ำหยดของเราไม่อุดตันนะคะ หยดอย่างสะดวกค่ะ ค่ะพื้นที่หนึ่งไร่ของยายลานก็จะปลูกหลายอย่างไปพร้อมกันค่ะ ก็จะมีพริก มีมะเขือเทศ มีกะหล่ำ หอมแบ่ง หอมเลย ชีหอม ขึ้นช่ายค่ะ ยายลานก็จะปลูกหมุนเวียนกันไปตลอดปี สร้างรายได้ให้กับยายลานตลอดปีเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่หนึ่งไร่ของยายลานก็จะอยู่ในพื้นที่ที่สูง จะไม่มีผลกระทบใดๆในหน้าฝนนะคะ ค่ะ ส่วนพริกของยายลาน แล้วก็มะเขือเทศ ยายลานก็ได้เก็บผลผลิตส่งแม่ค้าแล้วค่ะ เพราะว่ายายลานปลูกช่วงนั้นก็จะอยู่ในช่วงประมาณต้นเดือนกันยา ส่วนช่วงนี้ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนยายลานก็ จะได้เก็บผลผลิตส่งแม่ค้าแล้วค่ะ พริกช่วงนี้ก็อยู่ในราคาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ บาท ต่อกิโลกรัมค่ะ มะเขือเทศ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ค่ะ ส่วนกะหล่ำของยายลานก็จะปลูกเป็นสามรุ่นค่ะ รุ่นแรกแล้วก็รุ่นที่สองก็จะมีรุ่นที่สาม ส่วนรุ่น ส่วนรุ่นแรกยายลานก็ปลูกได้ประมาณ ยี่สิบห้า วัน ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะกำลังไอ้ได้รับสารอาหารนะคะ ใบก็จะเริ่มเขียว ยอดก็สดใสค่ะ นี่ค่ะสายน้ำหยดที่ยายลาน ไอ้ให้น้ำไอ้พืชผักที่สวนเกษตรของยายลาน นี่ค่ะกำลังได้รับสารอาหาร จากปุ๋ยแล้วก็แคลเซียม ที่ทางสวนเกษตรของยายลาน ได้ ให้ผ่านไปยังสายน้ำหยด ค่ะส่วนสวนเกษตรของยายลานก็จะเน้นการให้ปุ๋ยให้น้ำ ทางสายน้ำหยดค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราประหยัดเวลา เราสามารถ ให้ปุ๋ยให้น้ำไว้ ตั้งเวลาไว้ค่ะ แล้วเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้ ยายลานก็จะสามารถเก็บพริก แล้วก็เก็บมะเขือเทศส่งแม่ค้า ในระหว่างที่เราให้น้ำให้ปุ๋ยได้ นี่ค่ะ น้ำหยดน้ำปุ๋ยของเราก็จะลงไปสู่ไอ้ กะหล่ำของเราก็จะอยู่ลักษณะนี้ ห่างจากลำต้นประมาณหนึ่งนิ้ว นี่ค่ะ สะดวกค่ะ สะดวกต่อการ ไอ้ ให้น้ำให้ปุ๋ยแล้วก็ประหยัดเวลา สวนเกษตรของยายราญก็จะ ไอ้เน้นให้น้ำให้ปุ๋ยทางสายน้ำหยด เพราะว่ายายราญก็ ให้น้ำทิ้งไว้ ยายราญก็ไปทำอย่างอื่น เก็บพริกก็ได้ เก็บมะเขือเทศก็ได้ ถอนหญ้าก็ได้ นี่ค่ะกะหล่ำอายุได้ ยี่สิบห้า วันแล้วค่ะ ให้ปุ๋ย สามครั้ง อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็จะมี สิบห้า วัน ยี่สิบห้า วัน นี่ค่ะ จะประมาณนี้